สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนฤมล มูลสาร รหัสนักศึกษา หกศูนย์แปดหนึ่งแปดหกศูนย์สามศูนย์ศูนย์ห้า สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ชั้นปีที่ สี่ ห้อง สาม นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะมานำเสนอ งานในรายวิชาการจัดและบริหารสถานศึกษาปฐมวัยนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ให้นักศึกษาอธิบายความหมายความสำคัญแนวคิดหลักการในการบริหารและการจัด สถานศึกษาระดับปฐมวัยนะคะ ค่ะคำตอบนะคะ การบริหารหมายถึงกระบวนการทำงานขององค์กรที่เป็นระบบโดยการประกอบด้วยกัน การทำ นโยบายนะคะ และการวางแผนปฏิบัติการและดำเนินตามแผนและการประเมินผลการปฏิบัตินะคะ ความสำคัญนะคะ เพื่อช่วยพัฒนาเด็กทั้ง สี่ทางนะคะ เพื่อเตรียมเด็ก จะเข้าเรียนชั้นประถมศึกษานะคะ สี่นะคะ เพื่อปลูกฝังนิสัยอันดีงาม ห้า เพื่อเด็กได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี หก เพื่อฝึกให้ความเชื่อเหลือตนเองของตัวเด็กเองนะคะ ค่ะ แนวคิดของการบริหารนะคะ ยุคที่หนึ่งนะคะ แนวคิดของการบริหาร ทฤษฎีการบริหารสมัยดั้งเดิมนะคะ ยุคที่สองนะคะ ทฤษฎีการบริหารเชิงเกี่ยวกับเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ ยุคที่สามนะคะ ก็จะเป็นทฤษฎี การบริหารเกี่ยวกับองค์กร ร่วมสมัยนะคะ ค่ะ ยุคที่สี่นะคะ ก็คือทฤษฎีการบริหารองค์การเชิงพฤติกรรมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สองนะคะ จงอธิบายทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการบริหารและการจัด สถานศึกษานะคะ ระดับปฐมวัยนะคะคำตอบนะคะ ยุคที่หนึ่งทฤษฎีการบริหารสมัยดั้งเดิมนะคะ ผู้บริหารสูงสุดคือฟาโรห์นะคะ การปกครองด้วยระบบทหารในปลายยุค ระบบการปกครองแบบคาทอลิกนะคะ ค่ะ ยุคที่สองนะคะ ทฤษฎีการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ บิดาแห่งการบริหารเชิง วิทยาศาสตร์นะคะ หลักการบริหารโรงงาน หลักการบริหารเชิงวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะ แม็กเวเบอร์นะคะ ทฤษฎีองค์การในระบบราชการ ฟาโยนะคะ บิดาแห่งการบริหารเชิงจัดการนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นยุคที่สามนะคะ การบริหารร่วมสมัยนะคะ ก็คืออ่าแมรี่นะคะ อ่าก็คือเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการบริหารเชิงสัมพันธ์นะคะ ยุคที่สี่นะคะ ก็คือทฤษฎีการบริหารองค์การเชิงพฤติกรรม ก็คืออ่าเป็นเกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีหมุดหยุดเชื่อมโยงนะคะ แล้วก็เป็นอ่า อ่า ลิเกสนะคะก็คือเป็นนักสังคมวิทยาและนักวิจัยชาวอเมริกานะคะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่สามนะคะ จงบอกประเภทของสถานศึกษาเด็กปฐมวัย บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารหลักเบื้องต้นของการบริหารสถานพัฒนาเด็กนะคะ และก็บุคลิกภาพของผู้บริหารมาโดยละเอียดนะคะคำตอบนะคะ ประเภทของสถานศึกษาเด็กปฐมวัยนะคะ หนึ่ง จัดแบ่งตามขนาดของสถานพัฒนาเด็กแบ่งเป็นสามขนาดคือ ใหญ่กลางเล็กนะคะ แล้วก็สองการแบ่งสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ สาม รูปแบบการให้บริการแบบใหม่คือ การรวมเด็กที่ผิดปกติและปกติไว้ด้วยกันโดยเรียกแบบนี้ว่า normalization นะคะ บทบาทหน้าที่ของผู้บริหารนะคะ หนึ่ง บทบาทความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล สอง บทบาททางด้านข้อมูล สาม บทบาททางด้านการตัดสินใจ หลักเบื้องต้นของการบริหารสถานศึกษาพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ หนึ่ง ก็คือการบริหารงานทางด้านธุรกิจและการเงิน สอง การบริหารงานกิจการนักเรียนและงานบริหาร บริการนะคะ แล้วก็ สาม งานบริหารงานบุคลากร ห้า นะคะ งานบริหารอ่าขออภัยนะคะ สี่ นะคะ งานบริหารงานวิชาการ ห้า งานบริหารสภาพแวดล้อมนะคะ บุคลิกภาพของผู้บริหารนะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องรักเด็กนะคะ สอง อดทน สาม ตัดสินใจดี สี่ วาจาสุภาพไพเราะ ห้า ให้ความอบอุ่นแก่เด็ก หก ขยัน เจ็ด คล่องแคล่วว่องไว แปด นะคะ กิริยามารยาทต้องดีนะคะ เก้า นะคะ เมตตากรุณา สิบ ยุติธรรม สิบเอ็ด หน้าตาสวดทรงและท่าทางดี สิบสอง ตรงต่อเวลาและหน้าที่ สิบสาม อารมณ์ดี สิบสี่ ซื่อสัตย์ สิบห้า มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สิบหก ต้องเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่สี่นะคะ จงอธิบายวิธีการดำเนินการจัดตั้งสถานศึกษาเลี้ยงเด็กและโรงเรียนอนุบาลนะคะ ค่ะ การจัดตั้งสถานพัฒนาเด็กนะคะ จัดตั้งในรูปแบบโรงเรียนนะคะ หนึ่ง สถานที่และที่ดิน สอง อาคาร อาคารเรียน ห้องเรียนและห้องประกอบ สาม การขอตั้ง จัดตั้งโรงเรียนและการยื่นเรื่องนะคะ สี่ คุณสมบัติของผู้รับใบอนุญาตให้จัดตั้งโรงเรียน การจัดตั้งสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแบบภาคเอกชนนะคะ ก็คือ หนึ่ง การรับนักเรียน สอง การบริหารโรงเรียน สาม การจัดประสบการณ์เตรียมความพร้อม ขั้นตอนการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ หนึ่ง สำรวจความต้องการของชุมชน สอง พิจารณาเลือกรูปแบบการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สามนะคะก็คือจะทำแผนการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะสี่นะคะจะทำโครงการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กห้าจะทำระเบียบข้อบังคับหกจะทำประกาศศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ สำหรับข้อที่ห้านะคะจงบอกความหมายของการนิเทศและการติดตามผลการปฏิบัติงานของบุคลากรนะคะ ความหมายของการนิเทศนะคะก็คืออการนิเทศการศึกษาเป็น ส่วนหนึ่งของการบริหารโรงเรียนซึ่งจะมุ่งเน้นสัมฤทธิ์ผลของการสอนให้เป็นไปตามความคาดหวังของระบบการศึกษานะคะกระบวนการสร้างสรรค์ที่ไม่หยุดนิ่งในการให้คำแนะนำและการชี้ช่องทางในลักษณะที่เป็นกันเองแก่ครูและนักเรียนเพื่อการปรับปรุงตัวเองของเขาเองและสภาพการเรียนการสอนนะคะค่ะความหมายของการติดตามผลการปฏิบัติงานของบุคลากรนะคะหนึ่ง ช่วยให้การเลือกและปรับปรุงวัตถุประสงค์ของการศึกษาช่วยให้การเลือกและปรับปรุงเนื้อหาการสอน สาม ช่วยในการเลือกและปรับปรุงการใช้วิธีการสอน สี่ ช่วยในการเลือกและปรับปรุงการใช้วัสดุอุปกรณ์ประกอบการสอน ห้า ช่วยให้การเลือกและปรับปรุงกิจกรรมเสริมหลักสูตร หก ช่วยในการเลือกและปรับปรุงวิธีการประเมินผลและการเรียนการสอนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่หกนะคะให้นักศึกษาอธิบายการทำงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนนะคะค่ะการทำงานร่วมกับผู้ปกครองนะคะหนึ่งก็คือการประถมนิเทศนะคะสองการประชุมสามการใช้สื่อสิ่งพิมพ์เผยแพร่ข่าวสารนะคะให้ผู้ปกครองได้รับรู้นะคะการทำงานร่วมกับชุมชนนะคะหนึ่งการประชาสัมพันธ์สองการให้บริการแก่ชุมชนสามการร่วมกิจกรรมของชุมชนสี่การให้ชุมชนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนนะคะห้าการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นข้อที่เจ็ดนะคะ ให้นักศึกษาเขียนแผนการจัดโครงสร้างขององค์การและจัดระบบงานบริหารนะคะคำตอบอ่านนะคะโครงสร้างบริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยขนาดเล็กนะคะก็คือผู้บริหารโรงเรียนอาจารย์ใหญ่แล้วก็จะแตกย่อยมาเป็นผู้ช่วยด้านธุรการครูนักเรียนนะคะอีกฝั่งก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ช่วยด้านวิชาการผู้สนับสนุนการสอนลูกจ้างนะคะค่ะต่อไปก็จะเป็นโครงสร้างบริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยขนาดกลางนะคะก็คือ อ่าเราก็จะมีผู้บริหารก็คืออาจารย์ใหญ่นะคะแล้วก็ ฝั่ง ฝั่งขวานะคะก็จะเป็นผู้ช่วยด้านธุรการครูนักเรียนส่วนช่องกลางนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับผู้ช่วยด้านผู้ปกครองและบริหารนะคะส่วนฝั่งช่องซ้ายมือนะคะก็จะเป็นผู้ช่วยด้านวิชาการผู้สนับสนุนการสอนลูกจ้างนะคะ สำหรับต่อไปก็จะเป็นโครงสร้าง บริหารสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยขนาดใหญ่นะคะ ก็คือจะเป็นก็จะมีผู้บริหารโรงเรียนก็คืออาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนนะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นผู้ช่วยด้านธุรการครูนักเรียน ส่วนช่องกลางนะคะ ก็จะเป็นผู้ช่วยด้านผู้ปกครองและบริหาร และผู้อ่าก็จะเป็นฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็คือผู้ช่วยด้านวิชาการนะคะ ก็จะแตกย่อยออกเป็นสองแขนงก็คือผู้ช่วยด้านวิชาการระดับประถมศึกษา และผู้ช่วยด้านวิชาการระดับอนุบาลศึกษานะคะ แล้วก็แยกลงมาก็จะเป็นผู้สนับสนุนการสอนและก็ลูกจ้างนะคะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่แปดนะคะ จงอธิบายถึงความสำคัญในการประกันคุณภาพการศึกษาปฐมวัยมีความสำคัญอย่างไรนะคะคำตอบนะคะ ความสำคัญของการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษานะคะ ประกอบด้วยระบบการประกันคุณภาพศึกษาภายในและก็ภายนอกนะคะ ซึ่งโดยมีหน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาจัดให้มีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษานะคะ และถือเป็นการประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดนะคะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษานะคะ และผู้ที่เกี่ยวข้องให้ข้อมูลเพิ่มเติมและในกรณีที่ผลการประเมินของสถานศึกษาใดที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ ตามที่กำหนดสำนักงานรับรองมาตรฐานจะประเมินคุณภาพการศึกษาจะให้ข้อมูลเสนอแนะในการปรับปรุงแก้ไขและ ต่อหน่วยงานต้นสังกัดนั้นนะคะ การประกันคุณภาพภายในเพื่อรับรองการประเมินภายนอก จึงเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งเป็นระบบที่สัง สร้างความมั่นใจว่าสถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา แล้วก็การกระจายบทบาทของการจัดการศึกษาให้มี ให้สถานศึกษาเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบจัดการศึกษาและพัฒนาคุณภาพศึกษาให้เป็นที่เชื่อมั่นและพอใจของนักเรียนนะคะ และก็ผู้ปกครองชุมชนและสังคมนะคะค่ะสำหรับความสำคัญในการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ก็จะมี หนึ่ง คุณภาพเด็ก สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ สาม กระบวนการ จัดการเรียนการสอนที่เน้นเด็กเป็นสำคัญนะคะ ค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ